สวัสดีค่ะ แม่ผึ้งพาเพื่อนๆ มาทำสังขยาฟักทองอีกแล้วค่ะ แต่ว่าคลิปนี้แม่ผึ้งไม่ได้ใส่น้ำใบเตยเนาะ แล้วก็ไม่ได้ปอกเปลือกฟักทองด้วยจ้ะ อันดับแรกเราก็จะนำฟักทองนะคะ มาล้างน้ำทำความสะอาดให้สะอาดนะคะ เพราะว่าครั้งนี้แม่ผึ้งไม่ได้ปอกเปลือก เราจะกินกันทั้งเปลือกเนาะ เราก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ขัดๆ ฟักทองทุกซอกทุกมุมเนาะให้สะอาดเลยจ้ะ หรือว่าเพื่อนๆ จะใช้แปรงสีฟันใหม่นะคะ มาขัดก็ได้ แม่ผึ้งก็ใช้ฟองน้ำขัด ขัดเสร็จแล้วเราก็นำมาล้างน้ำอีกสักหนึ่งรอบค่ะ แบบนี้เลย ต่อไปนะคะ เราก็จะนำฟักทองจ้ามาทำเจาะนะคะ ทำเป็นฝาเปิดนะคะ เพื่อที่เราจะฝานเมล็ดออก แล้วก็เราจะได้กรอกน้ำสังขยาลงไปเนาะ ก็แบบนี้นะคะ แม่ผึ้งจะชอบเป็นเจาะเป็นรูปวงกลมค่ะ หรือว่าเพื่อนๆ จะเจาะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ตามถนัดตามชอบเลยนะคะ แต่แม่ผึ้งชอบเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็ตามถนัดเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำช้อนนะคะ มาควานเอาเมล็ดเอาไส้ข้างในออกจ้ะเพื่อนๆ ควานออกให้สะอาดแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองลูกเลย แม่ผึ้งทำสองลูกเนาะ แล้วก็เราก็จะนำฟักทองไปล้างน้ำอีกสักหนึ่งครั้งหนึ่งรอบนะคะ แบบนี้ก็ได้ฟักทองพร้อมที่จะนำมากรอกน้ำสังขยาแล้วล่ะค่ะ ต่อไปเรามาชมส่วนผสมของน้ำสังขยานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แม่ผึ้งจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บ 250 กรัมนะคะ กะทิ 250 ml ใบเตยนะคะ 4-5 ใบ เกลือ แล้วก็ไข่ 5 ฟองจ้ะ อันดับแรกเราก็จะนำน้ำตาลนะคะ มาลงในชามผสมกันก่อน ต่อไปก็จะเป็นเกลือนะคะ แล้วก็น้ำกะทิจ้า ครั้งนี้แม่ผึ้งจะใช้ปริมาณเท่าเดิมกับครั้งที่แล้วนะคะ แต่ว่าจะเพิ่มฟักทองเป็นสองลูก เพราะว่าฟักทองเขาลูกไม่ใหญ่ ลูกหนึ่งประมาณครึ่งกิโลจ้ะ ขนาดกำลังพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็จะตอกไข่นะคะ ทีละฟอง ทีละฟองใส่ถ้วยเล็กนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเช็คดูก่อนว่าไข่เน่าไหมนะคะ ถ้าเราจะตอกลงไปในน้ำกะทิเลยนะคะ เสียดายของถ้าเจอไข่เน่านะคะเพื่อนๆ แม่ผึ้งก็ตอกใส่ลงไปแล้วครบทั้งห้าใบนะคะ แล้วก็ใบเตยจ้าใส่ลงไป แล้วเราก็จะขยำขยำนะคะ ให้ใบเตยเขาออกเป็นมีกลิ่นหอมจ้ะ แต่ไม่ต้องออกสีเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ปั่นนะคะ เราไม่ได้ปั่นเอาน้ำเขานะคะ เราก็ขยำไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ จนใบเตยเขาน่วมเลยแหละนะคะ จนเขาออกกลิ่นจนหมดแล้วนะคะ เราก็ขยำต่อไปจ้ะ แล้วแม่ผึ้งก็จะนำที่ตีไข่นะคะ มาตีต่อนะคะ ตีให้ไข่เขาเนียน ให้น้ำตาลเขาแตก ให้ละลายให้ดีเลยจ้ะ ตีไปเลยค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำสังขยาเราฟูๆ ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมากรองน้ำสังขยากันก่อนเลยค่ะ แม่ผึ้งก็จะใช้กระชอนแล้วก็ตามด้วยผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็เทไข่ลงไปจ้ะ กรองนะคะ แม่ผึ้งจะไม่ได้เอามือบีบขยำกับผ้าเนาะ แม่ผึ้งก็จะใช้ช้อนคนๆๆๆ เอาแบบนี้เลยจ้ะ ง่ายดีค่ะ สะดวกดี ไม่เปื้อนมือด้วยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะกรองเศษน้ำตาลไม่ละลายหรือเศษอะไรก็ช่างที่เขาอยู่ในนั้นนะคะ ออกก่อนจ้ะ พอกรองเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เขาก็จะมีฟองจ้ะ เราก็ตักฟองออกปกตินะคะ ช้อนฟองออกนะคะ ก็ออกไม่หมดแล้วค่ะ เขาก็จะมีฟองขึ้นมาเรื่อยๆ นะคะ เราทำกินเองนะคะ ไม่เน้นสวยงาม ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ ต่อไปเนาะ เราก็กรอกน้ำสังขยาลงไปในฟักทองเลยค่ะ น้ำสังขยาที่ทำไว้นะคะ ได้พอดีเลยจ้ะ กับฟักทองสองลูกนะคะ ลูกไม่ใหญ่จ้ะ ลูกหนึ่งประมาณครึ่งกิโลนะคะ ก็เราก็กะปริมาณเอานะคะ ว่าฟักทองลูกเล็กลูกใหญ่ แต่แม่ผึ้งทำได้สองลูกพอดีเลยค่ะ แต่ลูกนี้จะใหญ่หน่อย น้ำไม่เต็มนะคะ แต่เวลาเรานึ่งไปสุกฟูเต็มพอดีเลย เสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ พยายามเปิดฝาดูบ่อยๆ นะคะ ระวังฟักทองจะแตกจ้ะ แม่ผึ้งก็นึ่งไปลูกละชั่วโมงครึ่งถึงชั่วโมง 40 นะคะ เพราะว่าแม่ผึ้งนึ่งที่เดียวเนาะ ตอนแรกว่าจะนึ่งสองที่ ทีละลูก แต่พอดีแก๊สหมดก็เลยมานึ่งแต่ตรงกระทะไฟฟ้าทีละลูกก็ใช้เวลานาน เสร็จแล้วค่ะ ฟักทองสังขยาหรือสังขยาฟักทองจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้ ทำกินเองง่ายๆ นะคะ อาจจะไม่สวยงามนะคะ เราไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรมากมาย เพราะเราทำกินเองแต่ก็อร่อยจ้ะ รสชาติอร่อยสำหรับเรานะคะ เพื่อนๆ จะปรับเปลี่ยนสูตรแบบไหนก็ตามชอบตามใจเลยค่ะ มาค่ะ มาชิมกันนะคะ ลูกแรกนะคะ แม่ผึ้งก็ผ่าไว้แบ่งกับพี่สาวนะคะ แบ่งพี่สาวจ้ะ แบ่งทุกคนนะคะ เวลาแม่ผึ้งทำอะไรก็จะแบ่งญาติพี่น้องกิน สังขยารสชาติอร่อยพอดี ฟักทองก็เหนียวนุ่มหนึบนะคะ แม่ผึ้งก็ใช้ช้อนตักเหมือนเดิมนะคะ จะไม่กินทั้งเปลือกนะคะ แต่ไม่ได้ปอกเปลือกออกเนาะ ลูกนี้เป็นลูกที่สองนะคะ แม่ผึ้งก็จะมาผ่านะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ แล้วก็จะแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เพราะน้องบีมจะชอบมาก เวลาเลิกงานมาก็จะเปิดตู้เย็นหยิบกินทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะเพื่อนๆ ลูกของแม่ผึ้งก็ชอบเหมือนกันค่ะ หน้าตาก็โอเคอยู่นะคะ ทำกินเองง่ายๆ จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ พอดีแม่ผึ้งมีฟักทอง แล้วก็จะทำอีกค่ะ พี่สาวให้ฟักทองอีกแล้วจ้ะนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มากินด้วยกันค่ะ สังขยาฟักทองค่ะ ยิ่งแช่เย็นยิ่งนานยิ่งอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย